ยังคงเป็นประเด็นที่ชาวโซเชียลจับตามองค่ะสำหรับกรณีของสาวมายด์พัชรบุษย์หลังมีภาพเจ้าตัวทานแซลมอนกับหนุ่มปริศนาหลุดออกมา จนหลายคนโยงว่าอาจเป็นโต้งทูพีซึ่งกลายเป็นชนวนดราม่าระอุค่ะ เมื่อพลอยเฌอมาลย์นางเอกสาวชื่อดัง ออกมาระบายความรู้สึกแบบไม่ไว้หน้า ฟาดเดือดใส่ฝ่ายชายด้วยถ้อยคำแรงๆ สะเทือนโซเชียลกันเลยทีเดียวค่ะ และต่อมาสาวมายด์ก็ออกมาเคลียร์ชัดแล้วว่า ตนเองนั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องระหว่างโต้งกับพลอยเลยค่ะ ล่าสุดค่ะ มายด์เคลื่อนไหวผ่าน IG Story อีกครั้ง โดยภาพขณะนั่งทานอาหารเพียงลำพัง พร้อมข้อความสั้นๆ แต่มีเล่ห์ในว่า กินข้าวคนเดียวก็ได้ จะได้ไม่เป็นภาระคนอื่น งานนี้ค่ะชาวเน็ตแห่กันแชร์สนั่น พร้อมตั้งข้อสงสัยว่า เจ้าตัวอาจกำลังตอบโต้ข่าวแบบอ้อมๆ ด้วยอารมณ์ขันตามสไตล์ของเจ้าตัวนั่นแหละค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN